เจ้าสวิตช์ไฟนี้ก็ดันอยู่นอกบ้าน โอ้ย กว่าจะเดินลงมาเปิดปิดไฟได้นะครับ ที่โรงรถไกลก็ไกล บางวันนี่ฝนตกนี่ก็ต้องกางร่มมาเปิดปิดไฟนะครับ วันไหนตื่นสายก็ไฟก็เปิดค้างอย่างนี้นะครับ ก็เปลืองค่าไฟไปเปล่าๆนะครับ จะดีไหมครับ ถ้าหลอดไฟมันสามารถเปิดปิดเองได้ และสามารถเปิดปิดไฟได้โดยอัตโนมัตินะครับ เจ้าตัวนี้เรียกว่าสวิตช์แสงแดดครับ ให้มันมาคอยจัดการควบคุมการเปิดปิดไฟให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ ฟ้าสางก็ไฟก็จะดับนะครับ และเวลาพลบค่ำไฟมันก็จะเปิดนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปเปิดปิดไฟเองอีกเลยนะครับ เวลาเราไม่อยู่บ้าน เวลาเราไปต่างจังหวัดไกลๆนะครับ ไฟมันก็จะเปิดปิดเอง โดยที่เราไม่ต้องไปรบกวนให้ใครมาเปิดปิดไฟให้เรานะครับ เจ้าตัวนี้ควบคุมได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟรั้ว ไฟโรงรถ ไฟหน้าบ้าน มันสามารถควบคุมได้หมดเลยนะครับ เจ้าตัวนี้ผมซื้อมาในราคา100กว่าบาทนะครับ ขนาดทนกระแสได้ขนาด 6 แอมป์ครับ ส่วนวิธีการต่อนะครับ ให้ต่อแบบตามไดอะแกรมที่เขาให้มานะครับ ตามฉลากที่เขาจะให้มาอย่างเช่นเนี่ยครับ เขาจะบอกการต่อและการติดตั้งมาให้นะครับ ให้เราติดตั้งแล้วก็ต่อสายแบบนี้ให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนวิธีการต่อนะครับ ช่องรีวิวไปทั่ว วันนี้ก็ได้ทำแบบจำลองขึ้นมานะครับ ว่าต่อยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ วิธีการต่อมีดังนี้ครับ สายจากเมนเบรกเกอร์มี 2 สายนะครับ 2 สี 1 คือสายลายนะครับ สีน้ำตาลขนาด 2.5 2 ต่อมาคือสายสีฟ้านะครับ neutral นะครับ สายขนาด 2.5 เหมือนกันนะครับ สายลายจะเข้าที่ ช่องเสียบสายลายข้างล่างนะครับของสวิตช์ นะครับ แล้วก็จะออกไป ช่องบนนะครับ ที่เป็นสายสีแดงนะครับ สายสีแดงนี้จะใช้ขนาด 1.5 นะครับ เข้าไปต่อกับสายสีดำของ สวิตช์แสงแดด นะครับ หลังจากนั้นก็จะออกไปที่สายสีแดงนะครับ ของสวิตช์แสงแดดต่อไปหากับสายลายนะครับ ที่เป็นขาสายลายของหลอดนะครับ จากนั้น สาย neutral นะครับของหลอดก็ให้มารวมกันกับสาย neutral ของเมนนะครับ รวมทั้งสายสีเขียวที่เป็น neutral ของ สวิตช์แสงแดดด้วยนะครับ ให้มารวมด้วยกันเลยนะครับ ทั้ง 3 สาย นะครับจ้ำเข้าหากันให้หมดนะครับ ทุกส่วน นะครับ เมื่อตรวจเช็คว่า ทุกส่วนมีความแน่นตึงดีแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลอง test กันครับว่าที่เราต่อนั้นถูกไหม ครับ ต่อไปที่นี้เราก็มาลองป้อนไฟเข้าไปในระบบดูนะครับ ไฟขนาด 220 โวลต์นะครับ ซึ่งผมจะเสียบปลั๊กนะครับ แล้วก็ให้ไฟวิ่งเข้าไปลองมา test ดูครับว่าที่เราต่อนั้นถูกไหม วิธีทดสอบนะครับ ก็ให้ทำการเปิดสวิตช์ไฟเสร็จแล้วก็ให้เอาถุงดำนะครับ ที่เขาให้มาครอบลงไปที่สวิตช์แสงแดดครับ ซึ่งเราจะสมมุติว่าเวลาพลบค่ำนะครับ ก็แสงแดดก็ความเข้มแสงก็จะน้อยลง ทีนี้เราลองเอาถุงดำออกนะครับ ให้เป็นสมมุติว่าเป็นเวลาที่พระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ทีนี้มันก็จะสัมพันธ์ในช่วงเช้านะครับ ที่พระอาทิตย์ขึ้นที่เวลาเราตื่นนะครับ ก็จะหน่วงเวลาเล็กน้อยนะครับ ไม่เกิน 5 วินาที หลอดก็จะดับลงครับ หากเราจะกลับไปใช้งานแบบแมนนวลเหมือนเดิม ก็คือเราก็แค่กดสวิตช์ปิดนะครับ แล้วก็ทำการเปิดเองนะครับ ก็คือกดใช้สวิตช์ปิดเปิดเอาเองนะครับ แต่ถ้าเราอยากให้เป็นออโต้เราก็เปิดสวิตช์ไว้นะครับ ไฟมันจะไปรออยู่ที่สวิตช์แสงแดดไว้นะครับ รอจากการจ่ายไฟนะครับ ที่มีการวัดความเข้มของแสงนะครับ ถ้าความเข้มของแสงน้อยลง ไฟก็จะติดนะครับ แต่ถ้าความเข้มของแสงมากขึ้น ไฟก็จะดับ หลักการทำงานมันก็จะมีประมาณนี้นะครับ
เวลานำสวิตช์แสงแดดไปติดตั้งนะครับ ควรจะติดตั้งที่นอกชายคานะครับ เพื่อให้เขารับแสงได้นะครับ เขาจะวัดค่าความเข้มของแสงนะครับ โดยที่ต้องคว่ำด้านขาวนะครับ คว่ำลงนะครับ ตรงใต้ตูดไอตัวสีขาวเนี่ยเขาจะมี รูนะครับรูเป็นเล็กๆนะครับ เราต้องคว่ำลงนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำเข้าอุปกรณ์นะครับ ไม่งั้นอุปกรณ์เสียหายนะครับ
อีกข้อหนึ่งนะครับ อย่าไปติดใกล้กับหลอดไฟนะครับ ไม่งั้นแสงสว่างจากหลอดไฟ จะไปกระทบกับตัวที่วัดความเข้มของแสงนะครับ แล้วมันจะทำงานผิดพลาดครับ
ซึ่งมันมีผลต่อทำให้หลอดติดติดดับดับนะครับ แล้วหลอดไฟของเราก็จะพังนะครับ
ต่อไปมาดูด้านหลังของสวิตช์ไฟนะครับ ว่าต่อยังไง เดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูนะครับ ว่าสายลายเข้าตรงไหนนะครับ ตรงช่องไหนนะครับ แล้วสายสีแดงออกตรงช่องไหนนะครับ เพื่อไปหาขาสีดำของสวิตช์แสงแดดครับ ก็จะต่อประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับ มีปัญหาข้อสงสัยสามารถคอมเมนต์ถามได้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปครับผม ส่วนคลิปหน้านั้นจะมีอะไรมาฝากกันดีๆ ก็ขอให้กดติดตามกันไว้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ